ไปอะไรนะ
ไปอยุธยา
อยุธยาไม่ได้ไปเลย
เคยเห็นข่าวไหมคะที่เขา
ไม่เคยไปเลย
มีข่าวว่าไปกับเบล
บอกว่าแบบควงเบลไปอยุธยาไปอะไร
เอาจริงนะไม่รู้เรื่องไม่เห็นข่าวจริงๆไม่เห็นข่าวเรื่องนี้จริงๆไม่อยู่บ้านคือแบบ ไม่ได้ดูข่าวเลยจริง จริง
ไม่ได้ดูอ่านข่าวเลยเหรอ
ไม่รู้เลยจริงๆเอาจริงไม่รู้เลยจนแบบ จนพี่เนี่ยมาพูดเนี่ยแหละถึงรู้ ก็เลยงงว่าอยุธยา
ไม่รู้เลย
ไม่เคยไปอยุธยาเลย
เออ
สักพักละนานแล้วอ่ะครับ
ตอนที่มีข่าวหลายคนก็เขาก็แบบ
ก็กรี๊ดกรี๊ดกันนะแอบลุ้นแอบลุ้น
นะ
แอบลุ้นว่าเป็น
มีบางคนแอบดีใจว่า
เออ เขาจะมีความรู้สึกจิ้นกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วยังความ
แล้วยิ่งพอเบ
อ๋อ
จิ้นยังไม่จางหาย
ลโสดด้วยเลย
อ๋อไปกับเบลเหรอครับ
เออ
ไม่ได้ไปกับเบลเลย
ไปกับใคร
เจอกับเบลที่กองอย่างเดียวเลยครับ
แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็เขาก็ชอบแหละเพราะว่าละครมันทำให้ประทับใจอะไรเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์เรื่อยๆเลย
เออ
ก็เชียร์ก็ดีครับ
แล้วพี่โป๊ปว่ายังไงอ่ะ
เอา
มันขึ้นไหมล่ะคะคือก่อน
โป๊ปมีคิดบ้างไหมคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังก็โสดเหมือนกันโป๊ปก็โสดอะไรเงี้ย
ว่าน้องโสด
ก็
อ้าว
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบสิเร็ว
แล้ว
คือผมว่าเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันเนี้ยรู้เพราะว่าอยู่ในกอง <laughs> คือข่าวใหญ่ข่าวดังมากผมก็ยังช็อกอยู่เลยเหมือนกันตอนที่น้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ นะก็ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจหรอกก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเบลเลยไม่ว่าเบลจะแบบ คุยหรือว่าจะทำอะไรเลย
เบลโสดแล้วพี่โป๊ปโสดไหมคะ
โสดครับโสด
อ๋อ เนี่ยแหละ
โสดครับผม
ยิ่งลุ้นได้ไงพี่โป๊ป
เออ
นะ
แฟนๆก็ยิ่งลุ้นโปเบลล่าอีก
คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะ
อ่า
จริงๆผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะ ลองคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เจอกันที่กองบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเจอกันทุกวันก็ไม่เคยคุยไม่คุยหรือ
ทำไมปล่อยให้ตัวเอง
เรารู้จักกับเบลมา6-7 ปีแล้วมันเป็นพี่น้องกันแบบที่สนิทกันไปแล้วครับคุยกันแบบแซวกันแย่
คือความรู้สึกคือเป็นพี่น้องเลย
ใช่ครับ
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่มี มีไหม
ก็อนาคตมันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
มองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
เป็นมองเป็นตัวละครเลยจริงๆเป็นเกสรเป็นน้องเกสร
ละครเรื่องอะไร
พักผ่อนไม่เปิดใจ